ในค่ำคืนที่พระจันทร์ซ่อนตัว เด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่ง นั่งเล่นไวโอลินอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงเพลงเบาๆ กล่อมเงาคืนให้สงบ แต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยคำถาม ถ้ายายจากไป หนูจะอยู่ได้ไหม เสียงอบอุ่นมีแรงใจ ขิมยืนอยู่หน้าห้องเรียน มือสั่น แต่หัวใจอย่างสู้ เสียงครูอิ๋วดังขึ้นเบาๆ หนูมีพรสวรรค์จริง ๆ นะขิม อย่ากลัวที่จะฝัน แต่ในใจของขิมยังมีเสียงของยาย เสียงที่สอนให้เธอรู้จักคำว่า อยู่เพื่อใคร ใต้เตียงไม้เก่าของยายขิม เจอกล่องหนึ่ง ข้างในมีจดหมายเก่า และไวโอลินที่เธอไม่เคยเห็น เสียงแม่ของเธอกลับมาในความทรงจำ แม่ขอโทษ แต่แม่ต้องเดินตามทางของตัวเอง ครั้งแรกที่ขิมเข้าใจว่า บางทีแม่อาจไม่ได้หายไป แต่แค่หลงทาง พระจันทร์เต็มดวง ส่องผ่านหน้าต่าง ขิมนั่งอยู่ข้างเตียงของยาย มือเล็กๆ เล่นไวโอลินด้วยหัวใจทั้งหมด เสียงเพลงสุดท้ายที่ยายได้ฟัง และเป็นค่ำคืนสุดท้าย ที่หัวใจสองดวงยังเต้นพร้อมกัน เวทีใหญ่ เด็กหญิงตัวเล็กยืนคนเดียว ไม่มียาย ไม่มีแม่ แต่เธอไม่ได้ว่างเปล่า เพราะในทุกตัวโน้ต เธอได้พูดทุกอย่างที่ไม่มีโอกาสพูด และเมื่อเสียงเพลงจบลง พระจันทร์ก็กลับมาสว่างอีกครั้งในใจของเธอ